สวัสดีค่ะ จากบริษัทศาสตร์พินิจวิศวกรรมนะคะ และบริษัท เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น ค่ะ เพจชิลเลอร์ระบบหล่อเย็นและอะไหล่เครื่องทำความเย็นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคอยล์ขดท่อทองแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น header นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดไนโตรนะคะ อัดทิ้งไว้ตั้งแต่เย็นวันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอัดไนโตรเนาะ นี่ไนโตร เปิดไนโตรเข้าไปแล้วค่ะ อัดไนโตรเข้าไปเพื่อทดสอบว่าคอยไม่ได้รั่วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อัดไนโตรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มาเช็ครอยรั่วตามรอยเชื่อมนะคะ ถ้ามีรอยรั่วนะคะ มันจะมีฟองขึ้นมา แต่อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้เราก็มาแช่ไว้ในน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ้าคอยรั่ว อาการมันจะเป็นยังไง
ถ้ามันรั่วมันก็จะแบบนี้เลย ถ้ามันรั่วนะ
อือฮึ
นี่นะคะ ถ้ารั่วก็จะเป็นอาการประมาณนี้ที่ช่างก็ได้ทำการทดสอบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่อันนี้มันไม่รั่วมันก็เลยไม่ขึ้น
ยัง ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย